วันนี้ทีมงาน โฟร์ทรี เดินทางมาเกือบจะใต้สุดแล้วนะฮะมาที่พัทลุง ข้างหลังผมนี่คือป่ามังคุดสวนมังคุดแปลงหนึ่งนะครับที่ อยู่ในการดูแลของพี่คราม
ครับ
ซึ่ง ออกก่อนชาวบ้านเขาทุกปีเลยติดต่อมาเป็นเวลาสามปีแล้วนะครับเดี๋ยวมาฟังจากปากนะครับพี่ครามของเราเลยนะครับพี่ครามแนะนำตัวกับผู้ชมครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับอ่าพี่ภูกิจคงชูหรือพี่กามนะครับอยู่ป่าพยอมพัทลุงครับ
พี่รู้จัก โฟร์ทรี มากี่ปีแล้วครับ
อ่าประมาณสามปีกว่าครับ
สิ่งที่พี่เห็น มาตลอดเนี่ยประทับใจอะไรบ้าง
เราใช้มาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ปีแรกนะ
อ่า
อ่าเริ่มที่ว่าประทับใจคือการออกยอดการออกผล
มังคุดเนี่ยมันมันให้ผลยังไงบ้างครับ
ของพี่นะตามที่ได้กล่าวไว้คือออกก่อนฤดูกาลประมาณออกก่อนเพื่อนนะนะประมาณเกือบเกือบเดือน
ถ้าออกก่อนเขานี่ผลที่ได้ราคามันมันดีใช่ไหม
อ่าราคาดีครับก่อนฤดูกาลราคาดีนิดหนึ่ง
ตลอดสามปีเลยเหรอ
ตลอดสามปีเราขายก่อนเพื่อน
นะฮะ
อ่าการติดลูกลูกที่ออกมานะจะมีลักษณะที่ว่าเขียวแล้วก็แวว
คือมันวาวกว่าการใช้สารเคมี
อ่ามันวาวกว่า อ่าใช่แล้วไอ้จุดที่สุดๆเลยคือน้ำหนักเมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนไม่ใช้ไอ้โคซีนะ
อืม อ่ะ
ไซส์มันจะอยู่ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดลูก
แล้วหลังจากการใช้ โฟร์ทรี แล้วมันเป็นยังไงพี่
อ่าพอมาใช้โคซี ยังเหลืออยู่ประมาณสักแปดเก้าลูกต่อกิโล
ก็คือลูกใหญ่ขึ้น
ลูกใหญ่ขึ้น
โอ้โหอย่างนี้ก็ชาวสวนก็ชอบสิ
อ่า
อันนี้คือประเด็นแรกๆที่แบบพอลองฉีดปีแรกแล้วมันได้อย่างนั้นจริง
อ่า อ่าได้อย่างนี้จริงๆครับปีแรกเลยชัดเลย
ชัดเลย ผิวเงา
ผิวเอาน้ำหนักดีลูกใหญ่
รสชาติเป็นไง
รสชาติอ่าโอเคเลยอาจารย์หวาน
รสชาติหวาน
กับการอาจารย์ลองจะดูตะค่าหนึ่งนะเราเก็บไปตะค่าหนึ่งนะ
ครับ
อ่าเป็นลูกคัดไม่เกินหนึ่งหนึ่งกิโลไม่เกินอาจารย์
ภาคกลางเรียกหนึ่งเป๊ะหรือหนึ่งซิปนะครับที่เราเห็นตามตลาดที่ยกขึ้นมาเนี่ยประมาณสามสิบกิโล
อืม อ่าสามสิบกว่าโล
ในนั้นจะเจอลูกที่ตกไซส์คุณภาพไม่ได้ไม่เกินโลนึง
อ่าไม่เกินกิโล
สามขีดห้าขีดเจ็ดขีดก็แล้วแล้วแต่ตะกร้า
อ่าใช่ สามลูกสี่ลูกห้าลูกบางทีก็หกลูกอะไรอย่างแบบนั้นอาจารย์แต่ไม่เกินสิบลูกหรอก
โอ้โหนี่ถือถือว่าสมบูรณ์แบบมากเลยนะครับ
อ่าหลังจากเริ่มใช้โกตีปีแรกนะปีแรกเก็บผลผลิตนะจากปีก่อนเราไม่ใช้โกตีได้สามแสนกว่าปีหลังเรา <coughs> ใช้โกซีผลผลิตได้มาประมาณเกือบห้าแสนกว่าบาท
ปีที่สองเป็นไงบ้างพี่
อ่าปีปีปีที่สองเราก็ใช้ต่อเนื่องเลยนะปีที่สองเพิ่มมาอีกประมาณสัก หกแสนกว่าบาท
ก็เฉลี่ยเพิ่มปีละแสนกว่า
เพิ่มเพิ่มครับเนี่ยปีนี้อ่าสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะปีที่สามย่างปีที่สี่นะ
อ่ะ
ตั้งเป้าไว้น่าจะติดประมาณล้านหนึ่ง
เมื่อกี้เท่าที่ดูในแปลงเรียกว่าทุกช่อติดหมด
ตัวช่อนะครับติดหมดเกินหกสิบเปอร์เซ็นต์
เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
คือรุ่นที่แบบในฤดูปกติเนี่ยนะ
อ่า ครับในฤดูปกติ
เพื่อจะเตรียมทำนอกฤดูนะ
อ่าใช่ครับผมเพราะว่าเราห่วงเรื่องต้น
ตั้งไว้ในใจห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็หรูแล้ว
ครับ รู้แล้วรู้แล้วอย่า
แต่เท่าที่เห็นมาเนี่ยมันมันเข้าเป้าไหม
มันเกินมันเกินห้าสิบแล้ว
มันเกินเป้าแล้วนะครับแล้วเกินเป้ามาสามปีเลยไหม
อ่าสามปีซ้อนเลย
สามปีซ้อน
ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยต้นทุนล่ะค่าปุ๋ยค่ายา
อ่าค่าปุ๋ยค่ายาไม่เยอะครับเดี๋ยวนี้
ลดลง
ครับลดลงเคมีจากเมื่อก่อนใช้ปีหนึ่ง <coughs> เกือบเกือบ แสนอาจารย์เดี๋ยวนี้เหลือสามสี่หมื่นแล้ว
จากเกือบแสนเหลือสามหมื่น ประหยัดไปหกเจ็ดหมื่นนะครับ
อ่าใช่โอเคโอเคหมื่นนี้ได้เป็นเบี้ยเก็บเลย
สิบไร่เนี่ยใช้ครั้งละซอง เฉลี่ยเดือนละสองครั้ง
อ่าเดือนละสองซองสองครั้งประหยัดไปได้หกเจ็ดหมื่นได้ผลผลิตเพิ่มไปอีกประมาณแสนกว่าบาท
พี่คามครับมีอะไรฝากผู้ชมทางบ้านบ้างครับบอกได้เลยครับ
ครับเกษตรกร พี่ใช้มาโฟซีมาสามปีนะ ประทับใจตรงไหนประทับใจโฟซีตรงที่ว่า ผลผลิตเพิ่มขึ้นเยอะต้นไม้อะไรก็สมบูรณ์ขึ้นเยอะ หลังจากใช้โฟซีมานะเรื่องปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงอะไรพี่ก็ลดลงลงเยอะเลยนะค่าใช้จ่ายพี่ลดลงประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เหลือตังค์เก็บเยอะและผลผลิตจะเพิ่มขึ้นทุกปีของพี่นะ ลองดูนะเกษตรกร สวนมังคุดเจ้าไหนสนใจ ติดต่อมาได้เลยหรืออยากหาซื้อใช้ที่ไหนก็ได้ลองใช้ดูนะ
ครับผมวันนี้นะครับในนามของ โฟร์ทรี นะครับ on tour ทั่วประเทศไทยไปทุกที่ที่ใช้ โฟร์ทรี คงต้องกราบลาเกษตรกรทุกท่านหรือผู้ชมทุกท่านนะครับไว้ในที่นี้เลยนะครับวันนี้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ